สวัสดีครับ วันนี้ก็ นึกถึงประโยคหนึ่งซึ่งก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ได้กล่าวว่าจริงๆสำเนียงกีตาร์มันไม่มีหรอกนะ <laughs> เอ๊ะผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาหมายถึงอะไรนะครับ แล้วเขาก็บอกว่า มันเป็นแค่สิ่งที่เรารู้หรือไม่รู้เท่านั้น ถ้าเรารู้เราก็ไม่มีสำเนียงหรอกนะมันเป็นสิ่งที่เรารู้และเป็นเทคนิคที่ต้องทำนะครับ ก็เข้าใจความหมายของเขานะแล้วผมก็เข้าใจความหมายนะครับ แต่ โดยธรรมชาติของ ภาษาศาสตร์นะฮะ แม้กระทั่งทุกวันนี้เรายังยอมรับโดยทฤษฎีว่าเวลาเราจะเขียนคำสักคำหนึ่งในภาษาหนึ่งเนี่ยมันจะต้องใน dictionary หรือ encyclopedia เนี่ยนะจะต้องมีคำอธิบายเกี่ยวกับสำเนียงหรือ accent ของการออกเสียงให้ถูกต้อง ถูกไหมฮะใครที่เคยเปิดเนี่ยเราเป็นนักศึกษานักเรียนนักศึกษากันทุกคนนะฮะ เราปฏิเสธอันนี้ไม่ได้ อันนี้มันเป็นเขาเรียกอะไร เป็นโดยหลักการโดยทฤษฎีของโลกยุคนี้นะฮะ ไม่เชื่อคุณลองไม่มีคำกำกับนะฝรั่งมาเขียนคำสากลที่พยายามจะให้เขาอ่านเนี่ยเขาก็จะไม่เข้าใจ นะครับว่าสำเนียงหรือ accent แบบภาษาไทยจริงๆแล้วมีพยัญชนะสูงต่ำวรรณยุกต์อยู่ พยัญชนะอยู่หน้า วรรณยุกต์อะไรต่างๆตามหลังคำสุคำภาษาเสียง สูงกลางต่ำนะครับภาษาฝรั่งเศสเอยเยอรมันเอยอะไรเอยมันจะต้องมีตัวกำกับสำเนียง นะครับแม้กระทั่งภาษาลาตินโบราณภาษาญี่ปุ่นภาษาต่างๆมีคำพูดคำเขียนคำอ่านให้ออกเสียงนะครับ ในทางดนตรีก็เหมือนกันดนตรีคือภาษาสากลภาษาภาษาหนึ่งนะครับ ถ้าเราบอกว่ากีตาร์การเล่นกีตาร์มันไม่มีสำเนียงหรอกมันเป็นเทคนิคที่ต้องอยากรู้คุณก็ไม่มีความละเอียดในเรื่องศิลปศาสตร์ เขาให้แล้วนะฮะ ผมพูดเช่นนี้ ไม่ได้ต้องการมาเบรกใครหรือต้องการที่จะทำให้ใครดู ว่าเฮ้ยคุณตกไปหรือตีโต้ประเด็นแต่พูดเพื่อให้ ความเข้าใจนั้นมันเกิดสำลิดผลในกับทุกๆคนนะครับ อย่างเช่น การตีคอร์ด นะฮะมี tremolo และ tremolo นั้นต้องเป็น tremolo แบบไหนล่ะ นะ เห็นไหมครับถ้าคุณบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคนิคของการ tremolo นะฮะ คุณก็จะเข้าใจได้แค่นั้นนะครับแล้วคุณจะไม่เข้าใจสิ่งที่ลึกไปกว่านั้นก็คือความละเอียดในเชิงว่าทำอย่างไรให้มันออกมาเพราะและมันเป็นศิลปะ ทางเสียงที่สื่อสารออกมาด้วยภาษาสากลนะครับ เราดันสาย ครับ นั่นหมายถึงความนุ่มนวลความอ่อนหวานความไพเราะเรากำลังสื่อสารกับภาษาของคนที่กำลังเข้าใจความรู้สึกลึกซึ้งอ่อนหวานนุ่มนวล มากกว่าที่เรากำลังจะไปสื่อสารกับคนที่กำลังดุดันในอารมณ์ เดือดพล่านด้วยความรู้สึกรุนแรงแบบร็อก เห็นไหม emotion หรืออารมณ์ ในทางดนตรีคือสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้มันมีภาษาส่วนตัวของมันนะครับอย่างเช่น สมมุติว่าเราต้องการจะสื่อสาร ให้กับกลุ่มคนที่ สนุกสนานรื่นเริงเป็นหลักนะ มันก็จะมีสำเนียง วิธีการสื่อสารออกมาให้กับคนเหล่านั้นที่กำลังโอ้โหโยกหัวกันด้วยความเมามันกำลังสนุกสนานด้วยอารมณ์อะไรก็ได้ขอให้ส่งเข้ามาเถอะนะผมรับ ในเรื่องของความสนุกสนานนะถ้าคุณจะไปเล่นแบบ อ่ะ นุ่มๆเหมือนกำลังสื่อสารคนที่กำลังรักเนี่ยนะ มันก็เหมือนการส่งสำเนียงส่ง accent ของภาษาทางดนตรี เข้าไปหาคนฟังเข้าไปหาผู้ที่กำลังจะรออ้าเปิดใจรับมันเนี่ย มันมันไม่ใช่นะ เล่นแบบนี้มันไม่ใช่นะ สมมุติคุณกำลังจะอยู่ในอารมณ์ที่มีความอ่อนหวานแบบเพลงไทยอย่างเงี้ยนะ คุณเล่นซะ มันก็ไม่ใช่นะเขาไม่ได้ต้องการความรุนแรง เขาไม่ได้ต้องการความ หนักหน่วงของอารมณ์ที่เดือดพล่านหรือกำลัง แปรปรวนหรือกำลังว้าวุ่นหรืออะไรเขาต้องการอารมณ์ที่กำลังสุนทรีและโรแมนติกนะครับ ดนตรีและการส่งภาษาด้วยสำเนียงจากการเล่นบนโน้ต จึงเป็นเรื่องอะไรที่เราต้องคิด ครับ ครับเสียงก็แวงแวงกังวลกังวานให้จิตใจล่องลอยนะซึมซับกับความรู้สึกนะครับ ถ้า เราไม่คิดในเรื่องพวกนี้ให้ดีให้ละเอียดนะครับเราก็จะกลายเป็นคนเล่นกีตาร์ที่ส่งภาษาดนตรีให้กับจิตใจของผู้คน ไม่ตรง กับสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับ เหมือนกับเรากำลังพูดแล้วมันสำเนียงเพี้ยน นะเขาอะไรนะ ใครขายไข่อะไรใครขายไข่ใครใครขายไข่อยู่อะไรที่ที่ มันคือมีความสูงความต่ำของคำแต่ผมไม่ดูนะผมก็ขำนะให้เขามาพูดคำนี้เขาก็ส่งความหมายไม่ถูกต้องนะครับ ซึ่ง ถ้าเราไม่ละเอียด แล้วดนตรีมันจะเรียกว่าศิลปะแห่งเสียงเพลง ได้อย่างไร สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นคนที่อยากที่จะเล่นกีตาร์ให้ดีขึ้นนะครับให้กลับมานั่งมองเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก emotion และการส่ง สัญญาณ ภาษาสากลทางดนตรีนี้เข้าหูคนอื่นเข้าหูท่านเอง ฟังแล้วให้มันใช่คนกำลังอยู่ในอารมณ์ที่ smooth smooth นะฮะอ่ะ นะ มันก็ได้ความรู้สึกที่มัน smooth นะ มันจึงมีลักษณะดนตรีที่ฉีกแนวออกไปแนว smooth แนวแจ๊สแนว acid jazz แนวรุนแรงแนวนิวออร์ลีนแจ๊สนะ ดนตรีต่างๆเหล่านั้นคือการเลือกคัดเลือกคัดสรรภาษา แน่นอนมันก็ต้องเกิดจากถิ่นฐานใดถิ่นฐานหนึ่งของคนที่นิยมชมชอบแบบนั้นอยู่แล้ว ถิ่นฐานที่มีความหนาวก็นิยมเพลงที่ สร้างความอบอุ่นรุนแรง ถิ่นฐานที่สบายๆจิตใจปลอดโปร่งธรรมชาติสวยงามก็นิยมดนตรีที่มันเป็นแบบ New Age เป็นลักษณะแบบ smooth jazz เป็นอะไรที่ฟังแล้วชิวๆดนตรีที่มาจากถิ่นฐานที่คนนิยมความสนุกสนานรื่นเริงร่าเริงก็จะต้องมีจังหวะ มีลักษณะการเล่นมีโทนของดนตรีออกไปทางที่ beat ค่อนข้างที่จะแหม น่าโยกหัวนะ ดนตรีที่มาจากถิ่นฐานที่พวก หลอนกัน ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยมันก็จะออกเป็นจะจับจับจะจับจับนะฝังเมโลดี้เข้าไปในหูจะจับจับลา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 ลันจับจับเป็นเล็กเก้เป็นอะไรไปนะก็เมากันหลอนกัน <laughs> ทุกครั้งวันนะ มันก็ หลอมเข้าไปในหูเนี่ยผมเคยเห็นคลิปคลิปหนึ่ง ตำรวจ เขาไปจับนักเที่ยวกลางคืน หูฟังเขาก็ไม่ได้ใส่ เชื่อไหมว่าตำรวจบอกว่า ไอ้เจ้าหมอเนี่ยเป็นชาวต่างชาตินะมันอยู่มันโยกหัวอยู่ตลอดเวลาเลย นะเหมือนมันมีดนตรีอยู่ในหูอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่หูฟังก็ไม่ใส่แล้วไม่ใส่ตำรวจก็เลยออกมาอธิบายบอกว่าเนี่ย คุณรู้ไหม ไอ้เจ้าหมอเนี่ย มันเมายา <laughs> เขาบอกว่ามันมียาชนิดหนึ่งเวลาคุณกินเข้าไปเนี่ยแล้วไปเที่ยวในผับดนตรีที่คุณฟังเนี่ยมันจะฝังอยู่ในหูคุณตลอดเลยเหมือนเหมือนไปสร้างเขาเรียกอะไร loop memory การจำ พอคุณจำได้ปุ๊บมันจะเหมือนมันอยู่ในหูคุณคุณก็จะโยกหัวไปตามเสียงจังหวะที่มันอยู่ในหูคุณแท้ที่จริงแล้วมันไม่มีหรอกอยู่ในหูนะแต่มันเป็นจิตที่ถูกหลอนด้วย สารเสพติดตัวนี้ นะ เห็นไหม เราเห็นภาพอันนี้ไหมเพราะฉะนั้น การส่ง ภาษาส่งสำเนียงส่งสัญญาณเสียงทางดนตรีเนี่ยเขาถึงได้เรียกว่าเสพดนตรีไง ถ้าคุณส่งสารทางดนตรี สารนี่ไม่ถึงว่าไม่ไม่หมายถึงว่าสารอะไรสักอย่างคือสารคือสื่อสารเนี่ย สารทางดนตรีเข้าไปไม่ถูกต้อง ก็จะมีคน ไม่เสพมัน ถูกต้องคนที่ชอบเขาก็จะเสพมัน มันเป็นภาษาภาษาหนึ่งเป็นสำเนียง ที่ไปกับสารทางดนตรีเหล่านั้นนะครับ อืมผมพูดเรื่องพวกนี้ก็อาจจะฟังดูยากไปแต่ว่า มันช่วยให้คน ที่เข้าใจ เรื่องพวกนี้นะ จะสื่อสารออกมาแล้วถูกต้อง นะครับกับอารมณ์ความรู้สึกของผู้คน ถึงไม่แปลกใจว่านักแต่งเพลงนักกีตาร์ดีๆที่เป็นนักทำบันทึกเสียงนักอะไรเขาคิดเยอะนะฮะเรื่องพวกนี้มันเป็นศิลปะ เพลงบางเพลงเนี่ยมี lick นิดเดียวเอง โซโล่นิดๆแต่เข้าอารมณ์คนมาเป็น สี่สิบห้าสิบ ปีอย่าง Wonderful Tonight เอ่ย Layla เอ่ย Still Got the Blues เอ่ย นะครับ เพลงที่ เน้น อารมณ์ตื่นเต้นอารมณ์ พลุ่งพล่านแบบ acid rock ของจิมมี่เฮนดริกเอ่ย Voodoo Child เอ่ยเน้นเรื่องเกี่ยวกับโอ้โหอะไรที่มันลึกๆลับๆนะเสียง For the Love of God เอ่ยอะไรเอ่ยเขาคิดนะฮะเรื่องพวกนี้เขาสื่อสารเสียงออกมานะใส่เสียง Cry Baby ใส่เสียงว้ายเหมือนเด็กร้อง ว้าวเหมือนแบบเด็กกำลังอ้อนพ่อกำลังอ้อนแม่นะครับ ลองไปคิดดูนะฮะว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยใช่ไหมนะครับ สำเนียงกีตาร์อารมณ์ emotion การส่งสัญญาณเข้าไปในความรู้สึก เป็นเรื่องที่ต้องคิด ด้วยเช่นกันในการ อยากจะเล่นกีตาร์ให้ดีให้พัฒนาขึ้นขอบคุณครับ